เอาเราก็ต้องขอกราบสวัสดี FC ที่น่ารักทางช่อง ariga ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวสกินใหม่ของ Mganga เนาะสกินนี้ก็จะเป็นสกินธีมเดียวกันกับของมูราดนั่นเองนะฮะสกินนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์สกิลเป็นแบบไฟแบบมูราดเลย มาดูกันว่าสกินของ Mganga อันใหม่จะสวยได้เท่แค่ไหนจะถูกใจใครหลายคนแค่ไหนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยว่าสกินจะสวยมากขนาดไหน ถ้าเปิดตัวก็จะแบบของมูราดนะฮะพื้นหลังก็จะเป็นแบบเหมือนเปลวไฟนิดหน่อยนะ สกินนี้โอ้โห สวยมากเลยนะครับสำหรับสกินของ Mganga สกินนี้เนาะ ดูดิครับโอ้โห ตรงไม้กระทาเหมือนมีสัญลักษณ์ของเป็นรูปเงินด้วย สวยมากเลย มาดูในส่วนของการตีปกตินะฮะก็จะเป็นการปล่อยลูกไฟออกไปนะโอ้โหสวยมากเลย สกิน Mganga สกินนี้ผมว่าสวยที่สุดแล้วใน Mganga เนาะผมว่างั้น ต่อมาเป็นสกิลหนึ่งนะฮะก็จะเป็นการปล่อยลูกไฟออกไปแล้วมีสัญลักษณ์เป็นรูปตัวกากบาทเนาะแบบให้แสดงว่าเหมือนอันตรายแบบนี้คือแบบสวยมากเป็นเปลวไฟอ่ะ สกิล2ของ Mganga ก็จะเป็นการปล่อยคลื่นไฟออกไปด้านหน้านะโอ้โหคล้ายๆแบบของมาจ้าเลยฮะแต่สกินนี้คือแบบสวยมากไฟคือแบบไฟมันสวยมากเลยนะของสกิน Mganga เนาะ มาดูในส่วนของ ultimate กันฮะโอ้โห สวยมากเลยนะครับทุกคนมันเหมือนมีแบบหน้าปีศาจแบบไฟอยู่ตรงกลางแล้วแบบมีเปลวไฟรอบๆอ่ะสกิลนี้คือแบบเป็นสกิลที่แบบสวยมากเห็นกันทั่ว map เลย แบบแดงแจ๋ลายไฟเลยอ่ะ เป็นไงกันบ้างครับเกี่ยวกับสกินที่2ธีมเดียวกันกับของมูราดเนาะสกิลของ Mganga สกิลคือแบบสวยมากเลยนะครับอาจจะถูกใจใครหลายหลายคนเลยแหละ คือแบบสกินนี้ถ้าเกิดใครเป็น main Mganga จริงต้องเก็บไว้แล้วครับ สวยมากเลยผม confirm ได้เลย โอเคครับ ก่อนจะจากลากันไปก็อย่าลืมเลื่อนลงไปกดไลค์กดติดตามให้ด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่อง ariga กันด้วยนะครับ โอเคครับ
何も言わない背中に対してなんて言えばいいのかな。好きになるのに理由はないのに、勇気のなさに言い訳ばかり。流星群を眺めて。